สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่ครับ สวัสดี FC โซ่ซุกบุมโลกครับผม สวัสดีสุภูสุขคนครับ มานะครับวันนี้ครับ มือสั้นวันดีนะครับเนาะวันนี้ครับ นี่สิพามาเบิง พิธีเอิ้นนี่ก็สมัยโบราณเขาเอิ้น ถอดสูตร สูตรถอดครับ สูตรถอดว่าผิด ก็กลับกัน นะครับว่าการที่เราจะสร้าง หยังสักอย่างหนึ่งนะครับว่าก็สูตรถอดซะก่อนครับไล่สิ่งบ่ดีออกจากไปออกจาก พื้นที่ที่เราจะก่อสร้างนะครับนะออกไป นี่ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ นี่คือจะสร้างมินิมาร์ทของเจรินนะครับเนาะ จะพาไปเบิ่งครับพิธี สูตรถอดถอดสูตรสูตรถอดครับสูตรถอด ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ พิธี ทางศาสนาของเรานะครับเนาะตามความเชื่อถือ นะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลในการก่อสร้าง มินิมาร์ทของ เจดีย์ของเรา สร้างสีสร้างยังก่อนนี่
ขายเหล้าขายเบียร์ให้สาธิตกับเสียปุ๊กับไอ้จอนนี่พอ กินจ้อๆกินจ้อๆค่ะ
นี่นะครับนะไปเบิ่งครับ
มันจังบ่บูดบ่เน่า
<coughs>
ถวายต่อเลยเหรอให้เพิ่นรับต่อ
สูตรถอดนะครับเนาะนี่ครับ สูตรถอดก้อนจังสิก่อสร้างได้ครับ สายสิญจน์ครับนี่สายสิญจน์ครับขามอะไรครับ ของขลัง นี่ เกียจิ ของแต่ละวัดครับ มา
โอ้ย นายมีคนซ่อมเรียน
เอจิอาจารย์ หลวงพ่อนะครับวัดต่างๆ ครับมาทำพิธี ให้สิ่งบ่ดีออกจากหมองก่อสร้างนี่ครับ เป็น พิธีทางศาสนาพุทธของเรานะครับเนาะ ครับ มีมาครับทั้งหมดครับ จังหวัดอื่นเฮ็ดคือกันบ่เนาะครับ ถอดสูตรครับ ปัดเป่าสิ่ง บ่ดีออกไปครับหรือว่าปัดปิง สัมภเวสีที่มาสิงอยู่นี่นะครับเนาะจะไปอยู่หมู่อื่น ตรงนี้สิก่อสร้าง นะครับเนาะ ครับ สร้างมินิมาร์ท เจริญเพิ่น ก็ได้ให้ หลวงพ่อนะครับเนาะ มาสูตรถอดกันครับมาไล่ สิ่งที่บดีออกจากหมองนี้เนาะครับเนาะ ไล่ผีสร้างนั่งใหม่นะว่ากันไปนะครับทำให้ผีสีต่างๆออกไปจากนี้นะครับเนาะ เพื่อเฮาสิได้ทำการก่อสร้างต่อไปนะครับเนาะ มันนี้สูตรถอดครับอีกสองมือก็สิ เอื้อยังก็ยกเสานะครับเนาะยกเสาก็อีกทีนึงครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะมา อวยพรมานี่นะครับมาเฮ็ดพิธี ให้พราหมณ์นะครับเนาะมื้อนั้น สองขั้นตอนครับทราบสิก่อสร้างไหนนะครับเนาะ มาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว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 
<laughs> ถอดลักครับบัดนี้ส่วนอะไรก็ถอดลัก
เดี๋ยวหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มั้ง
นี่ครับวิธี ถอดสูตรสูตรสด โอ้ ของมือถือครับ
100
ถอดสูตร
ได้นะ เอาเชื่อ
นี่ก็100เนี่ยได้อีก100มาสั่นครับพี่น้อง00ออกมาแล้วหัวมันเทื่องเลย ไม่ได้วันนี้
จากแล้วเจ้าสิเป็นยังไงล่ะก็คิดว่าสิเฮงๆรวยๆคืออาจารย์นี่ละ <laughs> คุณเด้พญานาคเห็นว่าองค์ปู่องค์ย่าพุ่นน่ะ
หนามาใจบ่
หนามาใส่เด้ หนามาใส่เด้นี่ จะสิรวย
เลือไปหนาบ่
เมื่อที่ลิ้นนั่นฟ้อนองค์ปู่องค์ย่านะคะ ที่ว่าเพิ่นบวงสรวงอะนะ หลังจากที่บวงสรวงแล้วผู้ที่เพิ่นอันมาสร้างเนี่ยเพิ่นบอกว่า สิรวยไปหน้าจำไว้ บ่ได้ถามนี่
รอยเอง
แล้วบอกเอง เอากราบพิธีเนี่ย
ครับที่ละ ครับครับ
สามเทื่อแล้ว
อ่ะทำนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเริ่ม ที่กรรมทางศาสนานะครับ ลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ